ของกลองยาวนั้นเราอยู่ที่ชุมชนโพสีนะคะ
ค่ะ อันนี้คือ
แล้วตอนนี้ก็มีการพัฒนาต่อยอดจะเห็นได้ว่าการตีกลองยาวนอกจากจะเป็นการให้ความสนุกมี rhythm มีจังหวะแล้วนะคะตอนนี้ยังมีลวดลายลีลามีการต่อตัวนะคะ
การประกวดเส็งกลองยาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ การประกวดเส็งกลองยาว ร้อยหกสิบปีมหาสารคามเนาะค่ะ
มีการแสดงที่เพิ่มมากขึ้นเพิ่มอรรถรสให้กับผู้ชมได้รับชมไม่ว่างานบุญงานบวชงานประเพณีต่างๆ
โครงการ มหกรรมวัฒนธรรม ของชาวอีสานเฮาเนาะค่ะ ค่ะ
หากมีกลองยาวแล้วบอกได้เลยค่ะ
เส็งกลองยาวพ่อแม่พี่น้อง
ว่านี่คือสุดยอดของความสนุกสนาน นอกจากนี้เห็นเรียนเห็นถึงพระเดชพระคุณนะคะท่านอาจารย์น่าจะเป็น
อันนี้เพิ่นทำพิธีเปิดเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ผู้ที่เป็นอาจารย์นะคะในการที่จะฝึกซ้อมน้องๆนะคะ
ทำพิธีเปิด
บ้านวัดโรงเรียนก็จะเป็นผู้ที่สนับสนุนในการทำกิจกรรมค่ะ ผู้จัดคะถ้าพร้อมแล้วส่งสัญญาณให้พิธีกรด้วยนะคะ วันนี้เราอยู่กันยาวๆถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาใช่ไหมคะอ่าน้องๆกลองยาวพร้อมไหมคะ โอ้เสียงไม่ดังเลยพร้อมไหมลูก
นี่เป็นพิธีเปิด
อ่ะถ้าพร้อมสมมุติว่าพิธีกรถามว่าพร้อมไหมตีพร้อมกันหนึ่งสองนะพร้อมไหม พร้อมไหม สุดยอดจริงๆอ่า โอเค เสียงดังฟังชัดนะคะอ่า stop โอ้โห บอกได้เลยนะคะใครที่มางานนี้ ต้องบอกเลยต้องมาที่เต็นท์นี้ต้องมาที่บูธนี้แต่มีความสนุกสนานนะคะอ่ะใครตีเพิ่มปรับปรับยี่สิบคะแนนค่ะ อ่าห้ามตีแล้วนะคะห้ามตีแล้วค่ะแล้วถ้าตีอีกเราปรับเพิ่มยี่สิบคะแนนค่ะ
เด็กน้อยไม่ยิ่งก็ตีได้เด้อ
ดูไว้เลยนะคะกรรมการขา อาจารย์สุวิทย์ขาดูไว้เลยค่ะก็ใครตีแหลมมานี่ปุ๊บหักยี่สิบเลยนะคะ อ่าจะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเรียบร้อยนะคะสำหรับผู้จัดก็ได้แจ้งว่าในช่วงนี้ขอนำทุกท่านเข้าสู่ พิธีเปิดอย่างเป็นทางการอ่าน้องๆคะเงียบค่ะเงียบค่ะห้ามตีนะคะใครตียี่สิบคะแนนเราหักเลยนะคะโอเคไหมคะ โอเคพร้อมไหมคะ อ่าพร้อมนะคะถ้าพร้อมแล้วค่ะดิฉันขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่พิธีเปิดโครงการมหกรรมกลองยาวมหกรรมวัฒนธรรมกลองยาวอีสาน การประกวดเส็งกลองยาวพื้นบ้านอีสานหนึ่งร้อยหกสิบปีเมืองมหาสารคามในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามถนนนครสวรรค์ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ นายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านรองนายกนะคะทั้งสองท่านนะคะได้กรุณาตั้งแถวเรียนเชิญท่านปลัดท่านรองปลัดท่านผู้อำนวยการสำนักกองนะคะรวมถึงคณะผู้จัดงานค่ะภาคีเครือข่ายได้กรุณาตั้งแถวหลังท่านนายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคามค่ะ
ค่ะ นายกเทศมนตรีเพิ่นเนาะ
และในโอกาสนี้ดิฉันขอเรียนเชิญ
นายกเทศมนตรีจังหวัดมหาสารคามเฮา
ท่านประธานในพิธีท่านวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามบนเวทีเพื่อรับฟังคำกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานในลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
ก็ สิได้ขึ้นกล่าวเปิดงานแล้วเนาะค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
และนอกจากนี้ดิฉันขอเรียนเชิญท่านหัวหน้าส่วนราชการที่เดินทางมาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้นะคะได้กรุณาตั้งแถวหลังท่านประธานในพิธีขอเรียนเชิญท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดมหาสารคามท่านสุดารัตน์แววบัณฑิตบนเวทีและก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการเลยนะคะตั้งแถวบนเวทีได้เลยค่ะ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามประธานในพิธี กับผมนายภาคิน ติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม ขอขอบพระคุณท่านที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีโครงการมหกรรมวัฒนธรรมกลองยาวอีสานและประกวดเส็งกลองยาวพื้นบ้านอีสานหนึ่งร้อยหกสิบปีเมืองมหาสารคามในวันนี้ ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามมีนโยบายพัฒนาบ้านเมืองให้เป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ผู้คนมีสุขโดยการสนับสนุนงานประเพณีศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่น และการกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากของชุมชนจึงกำหนดงานโครงการมหกรรมกลองยาว อีสานประกวดเส็งกลองยาวพื้นบ้านอีสานหนึ่งร้อยหกสิบปีเมืองมหาสารคามโดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมและอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีพื้นบ้านอีสานการละเล่นกลองยาวซึ่งเป็นเอกลักษณ์และมรดกทางวัฒนธรรมของชาวจังหวัดมหาสารคาม สอง เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้แสดงออกถึงความสามารถด้านศิลปะวัฒนธรรมดนตรีพื้นบ้านอีสานและสร้างความภาคภูมิใจในภูมิปัญญาท้องถิ่น สาม เพื่อสร้างเครือข่ายในการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมกลองยาวให้คงอยู่สืบไป ในการจัดงานในครั้งนี้ กำหนดให้มีการประกวดเส็งกลองยาวพื้นบ้านอีสานซึ่งมีผู้เข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น หกสิบ ทีมซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆทั้งภาครัฐประชาชนและภาคการศึกษาเป็นอย่างดีบัดนี้ได้ถึงเวลาแล้วอันเป็นมงคลแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้กรุณาเปิดงานโครงการมหกรรมวัฒนธรรมกลองยาว